โอ้งานเข้าอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> งานเข้าอีกแล้ว ทำไอ้นั้นเสร็จเป็นไอ้นี่ซ่อมไอ้นู้นเสร็จเป็นไอ้นั่นนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ โซล่ารั่วอีกแล้ว ทางเกเดอร์ถอดหัวฉีดไปทำครับ พอประกอบเสร็จก็มาใส่แล้วก็ทำงานแป๊บตัวนี้แตกอีก โอ้ ดับเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดถัง <laughs> น้ำมันแพงด้วยครับทุกวันนี้ โอ้ ซ่อมอันนู้นเสร็จเป็นอันนี้ซ่อมอันนี้เสร็จเป็นอันนู้น นี่ครับ น่าจะ น็อตตัวนี้แตกครับ น้ำมันพุ่งเลย โอ้ลืมปิดแอร์ โอ้ปิดแอร์กันครับ หยดติ๊กติ๊กติ๊กเลย เอา <laughs> ทางกระเดอก็มาเสริมดินตรงนี้ครับ นี่ โอ้ย มาเสริมดินตรงนี้ เมื่อเช้าก็ แวะไปบอกรถ ดำมาลงดินให้ครับตรงนี้ครับ ถนนดิน เอาจะร้อยสี่สิบเฮด เกเรแล้ว งอแงแล้วครับ รู้ข่าวว่าจะมีคันใหม่งอแงเลยครับเจ้าร้อยสี่สิบเฮด เอาครับ ให้ทีมงานมาถอดกันครับ ไปซื้ออะไร ก็มาเก็บงานถนนดินเขตชายแดน อีสานเขียวปราสาทตาเมือน หรือ ติดป่าเขตชายแดนครับติดปราสาทตาเมือนเลยครับตรงนี้ เอาโทรหาทีมงานก่อนครับ ให้มา ถอด ไปซื้ออะไรครับ คลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ